Motherfucking Y O O O ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวูวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นานเธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหนก็ฉันอยากอยู่ข้างเธอตลอดไปอยู่ดูแลให้เธอน่ะปลอดภัยแต่อย่าให้รู้ว่าเธอนั้นนอกใจฉันเอาแต่ตายฉันเอาแต่ตายฉันเอาแต่ตายไม่รับสายทำไมอะเธอนั้นอยู่กับใครปะฉันต้องทำยังไงอะข้อความมาก่อนก็ได้ค่ะจะได้รู้ทำไรอยู่ฉันจะได้ทำตัวถูกเพราะในใจก็กลัวอยู่กลัวว่าเธอจะมีชู้ก็เพราะอยู่มา trap queen ฉันนี่ก็ต้องห่วงกับเธอน่ะสวยและยิ่งกว่านางฟ้า คือยอดดวงใจที่ฉันเคยตามหาดีกว่าใครทุกคนดารงดาราที่ฉันเคยผ่านมาไม่ต้องกังวลฉันไม่ไปไหน แต่เธอยังมั่นใจในตัวของฉันแม้ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจ แต่โลกของฉันมันมีแต่เธอเท่านั้นช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอา